เราต้องรู้ให้ได้ว่าอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นหายไปไหน ตอนนี้ เราต้องไปทำอาหารก่อน เราหิวข้าว ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกนี้แล้วล่ะ โอเค เรากินอะไรดี ตอนนี้กินวาฟเฟิลก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาข้าวกิน
เมื่อคืนอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นหายไปไหน
เมื่อคืนอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นหายไปไหน น่า เราออกไปซื้อของดีไหม กลัว เราแอบดูเขาดีกว่า เฮ้ย เขาก็โดด ผมพูดอะไรอีกแล้ว ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกประตู ล็อกประตู รีบขึ้นไป น่ากลัว แอบดูจากทางนี้ดีกว่า I got เอ้ย I got you see cookie.
I got you some cookie.
I got you some cookie. Okay. สวัสดีค่ะหมายถึงสวัสดี คุณ ใช่ คุณคะ เขาเข้ามาทำไมเหรอคะ
อันนี้เขาก็สิบนะ You should not interfere.
You should not interfere. ฮะ อะไรหมายถึงอะไรคะ อะไรหมายถึงอะไร คุณ
I know your plans.
I know your plans. Plan อะไร เราก็แค่คนธรรมดา Stop now. Is your giving is Don't speak.
Sneak into my house.
Don't sneak into my house. Don't sneak into my house. อะไรคุณ นี่คุณไปได้แล้วในคุกกี้ ขอบคุณค่ะ
เราไม่ควรกิน
เราไม่ควรกินดีกว่า
เอาไปทิ้งในชักโครก
เอาไปกินในชักโครกแล้ว กดชักโครกก่อน เราคิดว่าเราเอาไม้มากันดีกว่า เขารู้ทุกอย่างแบบอะไร แปลก
เขารู้ว่าเราแอบดูที่บ้านเขา
เขารู้ว่าเราแอบดูที่บ้านเขา
เรากำลังสืบสวนอยู่
เรากำลังสืบสวนอยู่ ปิดประตูนี้ด้วย เราไม่ใช้อยู่แล้ว เราควรจะล็อกทุกที่ดีกว่า แค่นี้ก็แล้วกัน ไม้เราใกล้หมดแล้ว เอาที่ประหยัดประหยัดหน่อย โอเค แค่นี้นี่แหละ
เรารู้ว่าเรากำลังวางแผนอะไรกำลังสืบสวนเขาอยู่
เรารู้
เขารู้ว่าเรา
เขารู้ว่าเรากำลังวางแผนสืบสวนอะไรอยู่อะ โห
สืบสวนเขา
สืบสวนเขา
เขาแปลกมาก
เขานั้นแปลกมาก ขึ้นดีกว่า ขึ้นไปดู
ดูเหมือนเขา
ดูเหมือนเขายืนอยู่
พูดดังๆ
ดูเหมือนเขายืนอยู่ เฮ้ย เขาทำอะไรอ่ะ
เขากำลังที่
เขากำลังอัปเกรด defense อยู่
เขากำลังสร้างอะไรอยู่
เขากำลังสร้างอะไรอยู่ แปลกๆแฮะ เขาน่าจะแบบอัปเกรดแบบเหมือนแบบ สร้างให้มันอึดขึ้นอะไรแบบนั้นหรือว่าอึดขึ้นอ่ะ Stop. I know are trying to
Investigate.
investigate. เฮ้ย เขารู้ว่า ปิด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  เขารู้ว่าเราดูตลอด งั้นตอนนี้ฉันทำข้าวดีกว่า Don't investigate will
Don't interfere with my
don't interfere
with my plans.
With my plans.
I know what you're up to.
I know what you're up to. เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยปิด แล้ว อุ่นข้าว โอเค เดี๋ยวเราทำข้าวเสร็จเราขึ้นไปดูดีกว่า ฉันกลัวเขาดู เดี๋ยวนะ ได้แล้วนี่ เดี๋ยวนะ
ไม่ได้เราต้องสืบสวนต่อ
ไม่ได้แล้ว เราต้องสืบสวนต่อ
เราหยุดตอนนี้ไม่ได้
เราหยุดตอนนี้ไม่ได้ เราออกไปดีกว่า
เราหยุดตอนนี้ไม่
เราหยุดตอนนี้ไม่ได้ เราปีนขึ้นไปดีกว่า เออ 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 เรารู้อะ เขาไปไหนแล้วอะ แล้วเราไปต่อดีกว่า เราไปตามเขาดีกว่า เดี๋ยว
ไม่เราไปดูดีกว่า
เราไปหาที่บ้านเขาดีกว่า แต่เราก็กลัว เหมือนคนนั้นอะ เดินเข้าไป เราใช้ทางอ้อมแล้ว ที่ไม่ใช่ทางนั้น เพราะเขาน่าจะเห็น อุ๊ย เขาเพิ่งเข้ามาบ้าน เขาเห็นอะไรปะ ฮะ เขาทำอะไรอ่ะ เบื่อ เบื่อ The guy
Should not have
should not have come.
เขาพูดถึงอินฟลูเอนเซอร์คนนี้
เขาหมายถึงอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นนี่ เฮ้ยแอบแอบแอบ เราแค่ต้อง sneak ไป แล้วขึ้นลิฟต์เขาล่ะเฮ้ย แล้วขึ้นลิฟต์กัน
เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า
เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวนะ เราสืบอะไรอีกดีกว่า เฮ้ยเขาเอากล่อง มันกล่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ กล่อง หากล่อง ตรงนี้มั้ง เราหวังว่าเขาไม่เห็นเราตอนนี้นะ หาไม่เจอหาไม่เจอ กล่อง นี่ไง รีบเปิดดีกว่า Got out now. Get out now. เฮ้ย get out now เขา เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่า เอาเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ Boy, you shouldn't not have come. You will regret อะไรนะ
Regret.
Regret this. I warn you.
เขาพูด อินฟลูเอนเซอร์
เขาพูด ตอนที่เขาพูดกับอินฟลูเอนเซอร์นี่ คำเดียวกันเลย เฮ้ย เฮ้ย เราทำอะไรดี เราทำอะไรดี เรารีบออกดีกว่า หรือว่าเขาจะพูดอะไรอีก <gasps> I am
ชอบเก็ตติ้ง
targeting you เฮ้ยเขาเล็งเราอะ
เราต้องไปหาพ่อแม่อินฟลูเอนเซอร์
เราต้องไปหาพ่อแม่อินฟลูเอนเซอร์ แล้ว